นี่คือบุคลากรที่มีคุณค่าของกองทัพอากาศไทย ตลอดชีวิตการทำงานกว่า 30 ปี พลอากาศตรีโสภณ สรรพนุเคราะห์ได้รับรางวัลข้าราชการดีเด่นจากหลายหน่วยงาน นอกจากความสามารถรอบด้านแล้ว หนึ่งในคุณธรรมที่ได้รับการยกย่องอย่างสูง คือความซื่อตรง บททดสอบความซื่อตรงที่สำคัญครั้งหนึ่งในชีวิตเกิดขึ้นขณะรับตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างของกองทัพ เพราะต้องเผชิญทั้งการต่อรองและผลประโยชน์ที่มีผู้หยิบยื่นให้โดยมิชอบอยู่หลายครั้ง
จิตใจเนี่ยมันสกปรกโดยธรรมชาติจากความโลภความโกรธความหลงที่เราจะต้องมาเจอสิ่งต่างๆทุกวันนะเพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือว่า ต้องตั้งสติให้ดีเราต้องปลดความโลภความหลงให้ได้
คือธรรมะที่พลอากาศตรีโสภณใช้เตือนสติตนเองทุกเช้า จุดเปลี่ยนสำคัญคือคำสอนที่กระทบใจเมื่อครั้งเป็นนักเรียนเตรียมทหารที่ว่า ใจที่ได้รับการชำระขัดเกลาจนใสสะอาด คือสิ่งสำคัญในชีวิตมนุษย์ นับแต่นั้นความซื่อตรงโปร่งใสจึงกลายเป็นหลักในชีวิตและการทำงาน วันนี้แม้จะดำรงตำแหน่งใหญ่อย่างเจ้ากรมเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารทหารอากาศ แต่ความซื่อตรงของพลอากาศตรีโสภณก็ยังคงปรากฏชัดแม้ในเรื่องเล็กๆ เช่น ความซื่อตรงต่อเวลา
ท่านคือต้นแบบของการทำงานจริงๆ เพราะว่าเท่าที่เห็นคือท่านจะมาทำงานแต่เช้านะคะ แล้วก็กลับบ้านเย็น
ท่านจะมีความคิดริเริ่มอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะเรื่องที่จะนำมาพัฒนา
ทุกวันพุธมีกิจกรรมตักบาตรฝึกใจให้สงบเป็นรางวัลง่ายงามที่ท่านเจ้ากรมมอบให้ทุกคนที่มาถึงที่ทำงานแต่เช้า ส่วนนี้คือมุมขายอาหารเล็กๆที่ทำให้ลูกค้าทุกคนได้ฝึกตนเรื่องความซื่อตรงอย่างแท้จริง
ของวางไว้ที่โต๊ะพร้อมกับมีกล่องใส่สตังค์ไว้ค่ะ ใครที่มาซื้อหยิบไปก็จะเอาสตังค์ใส่ไว้
คือรับผิดชอบแล้วก็ซื่อตรง ไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลัง
ต้องมีจิตใจที่มั่นคงในความสุจริต
คือความซื่อตรงรับผิดชอบพอเพียง
และมุ่งมั่นต่อความสำเร็จเป็นหลักพร้อมกันนั้นนักวิชาการได้แก่การสร้าง
ที่วันนี้กลายเป็นกระแสความดีที่ต่อเนื่องแพร่ขยายไปทั่วทั้งองค์กร
ศรัทธาความเชื่อถือ ในงานที่จะทำ
ในองค์กรของรัฐมีข้าราชการจำนวนมากถ้ามันสามารถทำในสิ่งที่ถูกตั้ง 5-6% เท่านั้นนะครับ งบประมาณก็ไม่เสียระบบต่างๆก็โอเค แล้วคนที่อยู่ในขบวนการเนี่ยจะมีความสุขทำตรงนี้ครับ สังคมไทยจะดีขึ้น
คือหนึ่งในบุคคลต้นแบบที่มีส่วนขับเคลื่อนวัฒนธรรมความซื่อตรงในองค์กรภาครัฐด้วยแนวคิดเชิงบวก เรียบง่าย มองไกลถึงอนาคต ที่สำคัญคือเริ่มต้นที่ตนเอง แล้วขยายความดีสู่องค์กรและคนรอบข้าง